สวัสดีครับผมวันนี้พบกับป่าชาแดนสายบุญนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ วัด สันมะแฟนตำบลธารทองครับผมเรามาดูความเสียหายตั้งแต่แผ่นดินไหวปีห้าเจ็ดปัจจุบัน ปีหกห้า ความเสียหายยังอยู่คงเดิมครับผมสาเหตุจะเป็นเพราะอะไรนั้นความเสียหายจะมากจะน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างใน ตามมาเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีกับคณะกรรมการนมัสการกับพระคุณเจ้าด้วยครับผม
สวัสดีครับ ครับก่อนอื่นผมขอสวัสดีพี่น้อง ทุกท่านที่ดูคลิปของป่าช้าแดนนะครับวันนี้ขอแนะนำตัวครับท่านผู้ใหญ่บ้านธีรวัฒน์สมใหม่ อบต.อุเทนอินคำท่านรองนายกแสวงสุขแก้วและท่านพระคุณเจ้าที่จำพรรษาวัดสันมะแฟนนะครับ คือสืบเนื่องมาจากปีห้าเจ็ดนะครับพศสองห้าเจ็ดแผ่นดินไหว หกจุดสี่ ริกเตอร์ในจังหวัดเชียงรายรู้สึกบ้านสันมะแฟนนี่เป็นศูนย์กลางตอนนั้นผมดำรงตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านอยู่นะครับแล้วก็เกษียณมาเจ็ดปีแปดปีปีนี้แหละครับ วันนี้ก็ได้บอกบุญสายบุญมาทางป่าช้าแดนได้มาให้ความช่วยเหลือผมจะพาท่านดูความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับลองแหงนหน้าดูตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ
อ๋อ
ตรงนี้เลยเลยครับ
ครับมันแตกหมดนะครับ
ครับผม
แล้วก็เสาแล้วก็เชิญข้างในดีไหมครับเดี๋ยวข้างในครับเชิญเชิญเชิญครับเชิญ
ข้างในเลยครับผมข้างในเลยครับ
นี่ครับท่านดีเจครับดูท่านป่าช้านะครับ ตรงนี้ก็แตกนะครับแตกหมดเสานะครับ ก็แตกหมดเลย
อ
พังไปทางนี้หลังคาเพดานใช้ไม่ได้ครับ
ืม
เราก็ยังเป็นห่วงว่าถ้าเรามาทำกิจกรรมในนี้ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุแก่ญาติโยมนะครับ
อืมตัวนี้เคยมีช่างหรือว่าหน่วยงานมาประเมินค่าความเสียหายไหมครับ
มีครับมีครับ
มีอยู่
มีมาแล้วครับมีมาแล้วครับโครงสร้างใช้ได้อยู่ครับ เพราะว่าวิศวกรมาดูแล้วพอเราเปลี่ยนหลังคาเนี่ยเราเลื่อนหลังคาเนี่ยมันจะเบากว่าตัวเก่า
อืม ครับผม
เพราะจะเป็นโครงเหล็กทับหัวเสาหมดเลย
อืม
ไม่มีปัญหาเรื่องโครงสร้างครับโครงสร้างของวัด สันมะแฟนครับมันเป็นวัดขนาดใหญ่ รวมแล้วทั้งหลังคาทั้งรื้อถอน รักษาภาพศิลปะ ให้รักษาไปหมดเลย มีอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตารางเมตร หลังจากคำนวณช่างคำนวณได้แล้ว สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตารางเมตรนะทำมาเป็น คิดเฉลี่ยเป็นตัว เงินมันตกตกอยู่ประมาณตารางเมตรละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครับอยากให้ แฟนๆหรือผู้มีจิตศรัทธาไม่ว่าจะอยู่ต่างแดนภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน แล้วก็ภาคกลางที่ได้ชมวิดีโอป่าช้าแดน ที่มีกำลังทรัพย์ที่จะมาช่วย บริจาคให้กับวัดบ้านสันมะแฟน ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี สายบุญกับป่าช้าแดนสายบุญวันนี้เราจะมาช่วยเหลือวิหารวัดสันมะแฟนด้วยกันเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ ท่านสอบตนะครับผมท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ทางเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็เบอร์ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน ส่วนเลขที่บัญชีผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนี้นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับผมช่วยกันแชร์ไปคนละเล็กละน้อยนะครับผม เพื่อเป็นสะพานบุญด้วยกันครับผม
ท้ายที่สุดนี้ก็ขอฝาก คณะแรงใจของคณะศรัทธาญาติโยมผู้มีศรัทธาทุกท่านที่จะได้เข้าร่วมในการ ร่วมบริจาคในการบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารหลวงของวัดสันแฟนของเราในครั้งนี้ก็ขอเจริญพรขอบคุณมายังณโอกาสนี้ทั้งที่ผู้ที่มาแล้วและที่ยังไม่ได้มาก็ขอขอบคุณและขอขอฝากให้เป็นธุระภาระในการช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์เพราะว่าวิหารหลังนี้เป็นศาสนสมบัติของวัดสันแฟน เป็นเวลาหนึ่งร้อยกว่าปีร้อยกว่าปีร้อยห้าสิบกว่าปีถึงจะได้ยังไงแล้วก็ขอฝากบอกบุญคณะทกบุญทุกท่านทุกสายทุกบุญทุกคณะที่มาเข้าร่วมที่ได้รับชมขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมปรารถนาที่ยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ